สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ
เอ็มคนตัวลายครับผม
พี่จ๋าค่ะ เรามาพบกันในช่วงวันต่อวันกับพระเยซูนะคะ ต้องอัปเดตกันแบบนี้ดีกว่า เราหายไปไหนมา
ตอนนี้ผมมี
ถ่ายภาพยนตร์นะคะ
หลายเรื่อง นะครับ
พี่เอ็มไปถ่ายภาพยนตร์มาแล้วก็พี่จ๋าก็ป่วยไปพักใหญ่ๆเลย ก็ขอประทานอภัยที่หายไปแต่เรากลับมาแล้วนะคะ เรากลับมา
ครับผม
เพื่อที่จะมาประกาศความดีประกาศความน่ารักประกาศความรักของพระเจ้าแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูนะคะ
อืม
วันนี้เรามาใน อี พี ที่
สาม
สามแล้ว วันนี้เป็นเรื่องราวของอะไรคะพี่เอ็ม
เอ่อ หัวข้อเกี่ยวกับ อ่าพระเจ้า
เดี๋ยวอย่างนี้เราจะต้องถามกันก่อนว่าพี่น้องเป็นยังไงกันบ้างคะ สุขภาพร่างกาย ธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีกันนะคะทุกคน แล้วก็ต่อให้ทุกท่านเนี่ยจะยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ พวกเราสองคนก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนอยู่เสมอเสมอนะคะ
ทำเพื่อ
วันนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้ อี พี ที่สามมาในถึงมาในเรื่องอะไรคะพี่เอ็ม
อ่า พระเจ้ากลายเป็นพระเจ้าได้อย่างไรนะครับ
พระองค์ทำงานหนักแค่ไหนถึงจะเป็นพระเจ้า อ้าวยังไงล่ะทีนี้
อืม นะครับ
คำถามนี้นะคะ เขาบอกว่าอาจจะเกิดความเข้าใจผิดในมุมมองของพระเจ้านะคะ เอ่อ ผู้ถามเนี่ยเขาจะบอกว่าพระเจ้าเนี่ยถูกมองเป็นสถานะ หรือว่าเป็นสภาพของการดำรงอยู่ที่เกิดจากความพยายามมันยังไงล่ะพี่เอ็ม
อืม เช่นเดียวกับนักเรียนนะครับนะ หรือว่าที่ตั้งใจเรียนนะฮะ
อืม
จนได้เกรด เอ
ค่ะ
นะครับ ในทุกวิชาเลย
ค่ะ
นะครับ หรือคนที่ทำงานนะฮะ หนักเนี่ย ทำงานหนักจนประสบความสำเร็จนะครับนะ
อืม อ่า พระเจ้าถูกมองเป็นสถานะแบบนั้นคือต้องพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบอย่างหนักอย่างหน่วงถึงเป็นพระเจ้าแบบนั้นไหม
พระเจ้าถูกมองอืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่พระเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าไงคะ
ในพระคัมภีร์นะครับ ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับ ผู้ถามเข้าใจพระองค์ไม่ใช่ผู้ผู้ที่พระองค์ต้องพยายามที่ไต่เต้าจากขึ้นจากขั้นนะฮะตอน เอ นะครับ ก่อนจะเป็นพระเจ้าเนี่ยไปยังขั้นตอน บี นะครับ กลายเป็นพระเจ้าเนี่ยนะครับ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว
อืม มีตัวอย่างหนึ่งนะคะ อัลเบิร์ต
อ่า
ไอน์สไตน์นะคะ ไม่ได้พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะกลายเป็นยิว หรือว่ากลายเป็นคนที่มี ไอ คิว สูง แต่เขาเกิดมาเป็นยิว และเป็นคนที่มี ไอ คิว สูงอยู่แล้ว
อ่าใช่
อ่าในโลกนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดจากความพยายาม
อืม
มีสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น
น้ำใต้ดินนะฮะ
น้ำ แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์
การหมุนการโคจรของโลก
นะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล
ไม่ได้เกิดจากความพยายามของเราเลย แต่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
ใช่ครับ เป็นระเบียบตามธรรมชาตินะครับนะ
อ่า และพระเจ้าตามพระคัมภีร์นะคะ กล่าวไว้ว่าเรา เป็นผู้ที่เราเป็น
อืม
ก่อนที่วันเวลาจะมีอยู่อีก เราก็เป็นพระเจ้าแล้ว เราเป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพผู้ทรงดำรงอยู่
ใช่
ผู้ทรงเป็น และผู้ที่ดำรงอยู่ตลอดกาล
อ่า สิ่งหนึ่งนะครับนะ หมายความว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นบุคคลที่กลายเป็นพระเจ้า
อืม
นะครับ เหมือนดังเช่นนะฮะ ช่วงเวลาหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เพราะความพยายามใดๆนะฮะ หลังจากที่มีประวัติศาสตร์มนุษยชาตินะครับ
ค่ะ
ประวัติศาสตร์ของจักรวาล
อืม
ประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตนะฮะ
อืม
และประวัติศาสตร์ของอารยธรรมนะฮะ มนุษย์เกิดขึ้น แต่พระองค์เนี่ยครับนะ ทรงเป็นผู้ที่มีอยู่ก่อนที่ประวัติศาสตร์ใดๆจะเริ่มต้นขึ้นนะฮะ
ประวัติศาสตร์ใดๆเลย อา
การดำรงอยู่ของพระองค์เนี่ยไม่ได้เป็นตามขั้นตอน
ค่ะ
หรือนะฮะสิ่งที่สามารถบรรลุได้ว่าผ่านความพยายาม
อืม แล้วก็พระ พระคัมภีร์กล่าวไว้ ไว้ดังนี้นะคะ ความบริบูรณ์ทั้งสิ้นแห่งพระเจ้าสถิตในพระเยซู สิ่งนี้หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าพระเยซูทรงเปิดเผยอย่างเต็มที่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ใด
อืม
มีลักษณะมีพลังและพระสิริอย่างไรนะคะ ดังนั้นนะคะ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสอย่างลุสโซนะคะ จึงกล่าวว่าเราตัดสิน อ่า เราตัดสินโสกราติสจากงานของเขาในฐานะนักปรัชญา แต่เราต้องตัดสินพระเยซูจากชีวิตและความงามของพระองค์ในฐานะพระผู้เป็นเจ้านะคะ
อืม
นี่เลยนะคะ อี พี ที่สามจะกล่าวโดยรวมภาพรวมของพระเจ้าเนี่ยเป็นใคร แล้วก็พระเจ้าเกิดขึ้นแบบด้วยการทำงานหนักเหรอ ถึงต้องเป็นพระเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็ อี พี นี้นะคะ อาจจะหวัง หวังใจไว้ว่าอาจจะแตะใจพี่น้องหลายๆท่านนะคะ ที่อยากจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูว่าพระเจ้าเนี่ยมีความเป็นมายังไง ก็ขอให้ถ้อยคำของเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
หย่อนลงไปในหัวใจของทุกๆคน แล้วก็มีความเข้าใจภาพของพระเยซูใหม่ ภาพของพระเจ้าใหม่ เพื่อที่เราจะเข้ามารับความรักจากพระองค์นะคะ พระเจ้าเป็นพลังงานที่มีอยู่แล้วก่อนที่โลกจะสร้างขึ้นมาอีก
ใช่ ต้อง
และเราก็เป็นลูกของพระเจ้า
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้นะคะ รายการวันต่อวันกับวันต่อวันกับพระเยซูคริสต์เนี่ยก็หมดลงแล้ว เราจะมาใน อี พี หน้าเป็น อี พี เรื่องราวของพระเจ้าเกี่ยวกับเรื่องอะไร ติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็วันนี้อยากให้พี่เอ็มอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า
อืม
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันในการรับฟังแล้วก็ในการอธิษฐานนี้เผื่อพี่น้อง
อืม ค่ะ
ทุกคนทั่วโลกนะฮะไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใดนะขอให้
อืม อืม
ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง
อืม
พลานามัยสมบูรณ์
เอเมน
นะครับ ในไม่ว่าการทำงานในสิ่งใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ ในการบางสิ่งบางอย่างเราเหนื่อยเรา ก็ขอให้พี่น้องทุกคนลองอธิษฐานนะครับ พระเจ้าเนี่ยช่วยเราได้นะครับ
อืม
ลูกก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มานั่งฟัง
อืม
นะแล้วก็รับชมในคลิปคลิปนี้ขอให้มีแต่สิ่งประเสริฐจากพระเจ้าในการดำรงชีวิตนะครับ ลูกขออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเม
เอเมน
น แล้วกลับมาพบกับเราในรายการวัน
ต่อวัน
ต่อวันกับพระเยซูคริสต์กับพี่เอ็มและก็พี่จ๋า
จ๋านะครับ
นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ